พวกเรายานเฮ็ดเวียกบ่เป็น
พวกเราบ่เป็นเขาบ่มัก
ยาน ยานแม่ย่าบ่ฮัก
เออแม่นแหละ
อ่าโอเค
เฮาเฮ็ดแต่
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะอยู่กับรายการวิถีคนลาวทุกคนเนาะมื้อนี้ Bao K พาทุกคนยังอยู่ที่บ้านผ้าสางเมืองไชยบุรีทุกคนเนาะยังอยู่กับน้องเศร้าเผ่าม้งส่ง น้องไม่เจี๊ยบทุกคนสาวลาวเนาะสาวลาวม้งสาวม้งลาวทุกคน มื้อนี้ยังอยู่ บ้านนาบ้านผ้าสางเนาะนาซ้ำผ้าสางทุกคน เดี๋ยวจะไปตามติดวิถีชีวิตตอนยามแลงทุกคนน้องไม่เจี๊ยบเพิ่นเฮ็ดเวียกเหือนอ่า แต่งอยู่ครัวกินล้างถ้วยล้างบ้วงตามวิธีของ ส่วนเผ่าม้งหรือว่าวิธียามแลงของคนลาวในชนบททุกคนซึ่งเป็นอะไรเฮาไปตามติดวิถีชีวิตกับห้องน้องนำกัน เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาไป เบิ่งพร้อมๆกันเลย สบายดีน้องไม่เจี๊ยบ
สบาย
กำลังเฮ็ดหยังนี่
ต้มน้ำต้มมีกิน
โอ้ต้มน้ำต้มมีกินยามแลงบ่ โอ้ ยยง อันนี้น้องสายเนาะซื้อยัง
ลูกเบ้
โตเป้
บ่แม่น
ซื้อยังเกาะ
ซื้อยังซัว
เยงซัว โอ้เยงซัวไปเที่ยวมาเนี่ย
ไอซื้อบัตร
เอ่อกินขนมเด้อเอานมมาตอนเด้อ กินขนมเด้อห้ามหน่ะแม่เด้อ ห้ามหน่ะแม่เด้อมันนั่นให้แม่เอาให้กินเด้อ อ่า อันนี้น้องสาวไม่เจี๊ยบเพิ่นกำลังดังไฟเพิ่นนี่ต้มต้มมีกินยามแลงทุกคน อ่า แมลงบ่มีหยังกินบ่ ต้มมีกินเนาะ
แม่น
อ๋อ ต้มมีกินกับข้าวเจ้า
ไอ้เอามาเลยต่อตื้อหรอ
มาเลยเดี๋ยวซื้อ น้อง
เขาจีบเนี่ย
ออนไลน์ เดี๋ยวก่อนนะมีตีนะ
ไปเที่ยวใช่ไหม เที่ยวบ้านนู่นเนี่ย ซื้อยัง ชัว ซื้อเฮาชัว เออจักปีแล้ว อายุจักปีแล้ว <laughs> หกปี โอ้
ของเฮียนเธอได้เนาะ
อันนี้เป็น
เขาได้ต้องปี
น้องสายล้าของ แม่เจี๊ยบ อืม ยยง เจี๊ย นางเจี๊ย เอ่ออันนี้เป็นน้องของน้องไม่เจี๊ย อายุสี่ปี โอ้สาวน้อยเนาะ สี่ปีแล้ว เนี่ย <laughs> น้ำฟดแล้วเอ้า น้ำฟดแล้ว ปกตินี่กินข้าวเจ้าเนาะ
แม่
อ๋อ ถือว่า น้องไม่เจี๊ยบเพิ่นต้มมีแล้วก็กินกับข้าวเจ้าถือว่า ถือว่าได้คาบนึงเลยเนาะ
แม่
ได้คาบแรงครบครอบครัวเลยเจ็ดคน ต้มมี จากห่อสามห่อ อ๋อ คือบ่ถ้ามีสุกก่อนซั่นเนาะ
หมู
โอ้โหยักษ์เขา ไปแซ่มาเนี่ยไปแซ่มา ฮะ
โอ้
结果
ยัง
结果这边跑给嗯。
ไปแซ่มา
แล้วกระป๋องค่ะ
สบายดี ซื้อยังซื้อยัง
บ่
ซื้อเท้ายัง บ่ฮู้ซื้อเท้า
ชัว
เท้าซัว <laughs> บ่ฮู้ซื้อตัวเอง
我
ลืม
นะ
ลืมซื้อตัวเอง
我我นะ
มันชอบ
เอ่อ
我นะ
คือกระป๋องแล้วเนาะ
<laughs> น้องสามคน หญิงหนึ่งสายสองอายผู้หนึ่งเป็นห้าคน
ไปไปพูด
ใส่ซ้ำ
สายสามเนาะสายสามหญิงหนึ่งเนาะ
หญิงสอง
ยิงพ่อ
เอ้ยหญิงสองสายสามหญิงสอง <laughs> เบาตื้มตี้ พอแล้วเนาะ <laughs>
ไล่คนแม่บ่เท่า
ไล่คนก็ยากไล่
เนาะหลายคนก็ยากเนาะ
เอาไล่เหรอเด้ไล่คน
เออ
บ่มีรถไถเลย บ่อยากเอาไล่
สมัยนี้บ่คือสมัยเก่าบ่อยากเอา
เนาะไล่แล้วไล่แล้วพอแล้ว
ไล่ บ่เงิน
หาคนแล้วดิ แต่ว่าลูกย่างเราก็สบายแล้วลูกย่างหมดสุคนนะ
ตะกี้เนี่ยไล่บ่ เอาเงินไล่
ตะกี้บ่ได้เงินไล่เนาะ
เจอตอน
เดี๋ยวนี้รอลูก
เสียเงินได้
สมัยไล่สมัยเอาเงิน พันที่ห้าร้อยเขาลุงบ่อยากเอาเอาแต่สองพันไป
เออ สองพันห้าพันหนแหล้วเนาะ
คือน้องค่อยนะ ต้องเอาเขาหนึ่งพันนะแล้วมันว่าหนึ่งพันซื้อมาได้ขนมนะขนมมันบ่แซ่บมัน
เขาเริ่มบ่แซ่บตั้งแต่ห้าพันหนแหล้วเนาะ
แม่น
<laughs>
สองพันไปคือเขาสิอยากเอา
อันนี้เป็นอาหารอาหารค่ำของครอบครัวน้องไม่เจี๊ยบต้มมี่
พันหนึ่งพอแล้วก็
ก็แซ่บเลยต้มมี่กับข้าวเจ้านี่แซ่บเลย แซ่บ
แล้วก็จะเจอกี่โมง
มันจะแก้หมอนั่น
เมื่อ เขากำลัง
โอเค ปรุงแล้ว
แล้ว
โอ้ไฟ
นี่ไง
นี่เฮ็ด
โอเค
น้องเป็นคนเฮ็ดเวียกซักนะ
คือว่าครัวกินแต่งอยู่ครัวกินนี่น้องไม่เจี๊ยบมันบ่
ฮะ
น้องนะ แต่งอยู่ครัวกินเป็นหมดเนาะ
แต่งอยู่
เป็นอยู่
บ่บ่แม่นแม่นว่าเป็นหมด
ก็พอเป็นเนาะ
พอเป็น
<laughs>
ว่าอย่างน้อย
ครัวกินเก่งเนาะเก่งอยู่เนาะพอได้อยู่เนาะ
<laughs> พอได้อยู่
ล้างถ้วยล้างบวงแต่งอยู่ครัวกินปัดกวาดเหือนซาน ทุกมื้อ
ทุกมื้อ
โอ้จะเป็น หลักของครอบครัวเนาะ
แม่
น้องไม่เจี๊ยบ โอเค
ถ้าบ่เฮ็ดบ่ได้กินเด้เออแม่ก็แก่แล้วเนาะ <laughs> เอา
แม่นๆ
พวกนี้บ่สั่งเฮ็ด
ผัวแล้ว
โอ้ตรงใดตรงใดเฮ็ดเวียก
ต้องเฮ็ดเวียก
ตรงเฮ็ดเวียกมันเป็น
อืมแม่นน่ะ
เหียนเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น
บัดตกครอบตกครัวไปอยู่นำหัวแล้วยานเฮ็ดเวียกบ่เป็น
อยู่นำพวกเราบ่เป็นเขาบ่มัก
ยาน ยานแม่ย่าบ่ฮัก
เออแม่นแล้ว
อ่าโอเค
เฮาเฮ็ดไปเป็นแล้วเราไปอยู่นำเขาเขายังบ่มักบ่มากิน
มันเป็นไรไปอยู่นำเขาผู้บังเอิญบางคนเขาก็บ่ฮักบ่มัก
เนาะซ้อมไว้เนาะซ้อมไว้ซ้อมไว้ดูมัน โอเค
แม่นผู้เรา บ่บ่ฮอดผู้เราเป็นหยังเฮ็ดแนวใด แล้วซุมนี้เฮ็ดแนวนี้
<laughs> เราสู้ในเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืม
เจ้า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 โดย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 
<laughs>
โอ้ทีมงาน ทีมงานน้องเศร้าน้องสายของน้องไม่เจี๊ยบเพิ่น ลุกจากไปลิ้นมา ม่วนบ่ไปลิ้นน่ะม่วนบ่ ม่วนอยู่ อ๋อ น้ำมอละบ่ มันนี่นอกเถอะ อ๋อ อ่านี่เป็นวิถีชีวิตยามแลงของครอบครัวน้องไม้เจี๊ยบเพิ่น
น้ำหมอแล้วก็ตอนนี้ก็
เอ่อกินข้าวเนาะน้องหมอเนาะ
นะ
<laughs> น้องหมอน้องหมอ
ได้ ได้ ได้
แม่
น้ำหมอ
แม่
ครอบครัวกินข้าว ร่วมพากินป่าร่วมต้น วิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าม้งอยู่แบบมีความสุขอยู่แบบ ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันอ่าพ่อบ่หันยากเลยบอกพ่อนี่ จังน้อยเนาะจังน้อยเนาะเออโอเค เออ ยามมื้อแลงพอดีมื้อนี้ อยู่ครบหน้าครบตาเลยเนาะยังอายกกเพิ่นบ่อยู่
แม่น
<laughs>
เพิ่นหาแล้ว
<laughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สิขอจบสำหรับทุกคนเนาะ อ่าเจอกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิป ยามแลงวันนี้เนาะเดี๋ยวขอลาในครอบครัวของน้องไม่เจี๊ยะเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย
<laughs>
มาต่อ